หนึ่งล้าน
มาแต่เมื่อคืนที่แล้วแล้วครับ มาตีสี่พระเคาะระฆังพอดีเลย
อ๋อ
เอาเนี่ยมาถวาย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มาจากไหนเนี่ย
มาจากเมืองชลครับ ก็กะว่าเดี๋ยวจะไปหาทำบุญที่ประจวบด้วยครับ
แล้วค่าของคือ
เชิญนั่งครับ
นะมีพ่อแก่ด้วย เฮ้ยข้าวหลามเรามีแค่นี้เหรอ
เฮ้ย ใครโทรมาแต่เช้าเลยเนาะ
อืมมันมีแค่นี้เหรอ
นั่นไง
เหรอ
สี่สิบกว่าบาท
สี่สิบแต่ว่าเอาออกไปแล้วสิบ ไม่ไม่ถึงหรอกเอาออกไม่ถึงสิบเอาไปสองถุงเอง เออไปหาที่ใหม่แล้วล่ะ ถุงไม่ถุงละร้อย
ยี่สิบกว่าบาท
บางแค
มันบอกประมาณสี่สิบอ่ะเออเออมันบอกถุงละร้อยแต่มันบอกประมาณสี่สิบแต่บอกไม่ถึง เออถุงละร้อยมันก็บอกใหญ่
แค่นครปฐมมัน สี่ย่านบางแคดำเนิน ครับเข้าเอ่อบางแคดำเนินนะครับ ใช่ครับแล้วก็ตรงตรงตรงมาเรื่อยๆจะเจอวัดหลวงพ่อสดนะครับ
น้องห้างเรา
หืม
คือแบบ
เลยเลยวัด
ทำไมนะ
แบบ
หนูซื้อของลูกอ่าเลยวัดพ่อสดมาจะเจอสี่แยกไฟแดงเลี้ยวเลี้ยวขวาครับ ครับ ครับ ครับตรงมาแล้วก็จะเจอโรงเรียนดำเนินวิทยาหรือวัดคิดนะครับ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายครับ แล้วก็วิ่งตรงมาเลยครับ ครับ ครับ
สองห้าสี่สอง เพราะว่ามันประตูประตูวัดอนุเขาสองห้าสองสี่
ไอ อะไรนี้ปัจจัยคือความอยู่ ฮะ ตังค์หมดตังค์ วันหมดเลย อิมานิ มะยังพันเต สังฆทานานิ สปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิสปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้า
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งสังฆทาน กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงโปรดรับ ซึ่งสังฆทาน พร้อมกับสิ่งของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และครอบครัวของข้าพเจ้า มีบิดามารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ และขออุทิศให้ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าที่เจ้าทาง ดวงวิญญาณสัมภเวสีทั้งหลาย และเทพเทวดาทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ
หวาน หวานที่อะไรเยอะไป เอาน้ำก่อนยกน้ำวาง เดี๋ยวไปลงลงสองอาจจะต้องค่อยๆเก็บ เอาไปรุ่นจะหั่นหั่น
ได้
อ๋อแต่ทอดทอด ผมลุกให้เรียบร้อย ไปให้เขาแปะเราก็หั่นกินกันเลยนะ บอกแม่ครัว
อร่อยแล้วมันกัน
เอาที่ต้มน้ำชุดหนึ่งลูก อ่ะคุณเห็นกฎหมายครับ
ตั้งใจนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ
สัพเพ
สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสสะนิจัง จายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ
อายุวัน
วันโนสุขังพระรังเอาเรื่อย ไอ้ขยะในถังนี่เต็มแล้วดูด้วย เดี๋ยวรถเขาเก็บแล้วขนทีเดียวเลยรถเขาเก็บแล้ว ตรงไหนมีขยะขนมาเลยช่วยขนมาเลยรถเขาเก็บแล้ว หน้าโรงครัวเองนะ มีถุงนะ
อ๋อมันสั่งเวลาสั่งสั่งงานอย่างนี้เลย
ไอ้ผู้หญิงนะ
เวลาสั่งสั่งพัน
เก็บมาให้หมดแล้ว แล้วใครกินยาก่อนอาหารมาเอาด้วย ใครที่กินยาก่อนอาหาร แล้วเสื้อผ้าใครที่ตากอะมันแห้งตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่เก็บเลย
เออแล้ววางตากไว้หน้าโรงครัวไม่ได้ว่าข้างนอกด้วย อะไร
ไม่รู้ไอ้ ไอ้เดี๋ยวเราไปหาที่นั่นที่หลังตรงนั้นอ่ะ
อืมอืมได้
เยอะพอไหมเนี่ย
รู้แล้วคนมันเช้าต้องกินข้าวกินปลาคนจะมาเลี้ยง
เอามาเลี้ยง
คู่เด็กโตก็มีนี่หว่านึกว่ามีแต่เด็กเล็ก
โตมาเพิ่งเรียนอยู่เนี่ย
นี่ก็มีแต่เด็กเล็ก ตัวเริ่มเทิม
เดี๋ยวขยะเทหมดเลย ครูมาแล้วครูสีมาตามแล้ว เดินตามเลยคุณครู
แล้วทำไมใส่มาแล้วไม่ใส่กลับอ่ะ เอาอ่ะใส่มาแล้วไม่ใส่กลับ
เอาไปลุ้น เอาไปลุ้นเอา ไม่ใช่
เฮ้ยหนึ่งจุดเก้าเลยเฮ้ย เก้าเลยเนี่ย คนเดียวหกจุดเก้าเลย เลยพี่เต้
ห้าสี่สามสอง
อ๋อ มันเนี่ยแหละ
อ๋อยังไม่ขึ้นแล้ว
ยังครับผม แต่เนี่ยอะไรมันถูกหวยผมต้องมาเนี่ยผมจะไปประจวบครับ
อ๋อ
จะไปประจวบออกงานให้ลูกสาวอะแล้วก็มานี่เลย มานี่ด้วยแล้วก็ไปนู่นเลยไหนๆก็มาทีเดียวแล้ว อ่ะไอ้หัวเจอผมก็ ยกถึง เอาไว้ อยากไปไหน
มาโปรดต้องมาก่อน มาโปรดเราต้องมาก่อน พระที่บ้านอย่าลืม พระที่บ้านลูกเมียผัว นะต้องอิ่มก่อน ผมจะบอกเนี้ยตลอดเลยครับ ที่บ้านพร้อมยัง คือไม่ใช่ว่ามีเมียโอ้ยจะทำบุญทำบุญที่บ้านอิ่มยังบ้านพร้อมยังพระที่บ้านอิ่มยังถ้าอิ่มแล้วเราค่อยก้าวออกมา ตอนนี้ที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นนะ อ่าเดี๋ยวที่บ้านก่อน พระที่บ้านเนี่ยกินสามมื้อนะพระที่วัดนี่แค่สองมื้อเอง ใช่ใช่มาเพราะที่นี้เดี๋ยวเขาไม่มาบริจาคหรอกบอกไม่เป็นไรหรอก ไม่บริจาคไม่เป็นไรให้ท่านได้ของอิ่มก่อน เออ ถามเดียวเนี่ย หยิบได้เลยหยิบเลยไม่อยาก เราตามด้วยเลยหยิบเลยก็ได้
เอาไปลุ้นก่อนเดี๋ยวจะมาต้องมาอีกรอบนึงเอาไปลุ้นนะเอา อ้าว เรากำลังสร้างพอดีเนี่ย ผมกำลังสร้างให้ทางให้ทางอยู่พอดีเลย
อันนี้พระคลัง
นี่
ใช่จะพิมพ์คล้ายๆพระสยามนั่นแหละแต่ พิมพ์มือข้างครับจะถือดอกบัว
อ๋ออ๋อใช่ใช่ครับ
พระคลังจะถือดอกบัว บางคนไม่ค่อยรู้จักพระคลังนะพระคลังมหาสมบัติ
ครับ อ๋อ
สร้างขึ้นสมัยรัชกาลที่ห้าไป search ใน Google เนี่ยมีมีประวัติ
แต่ก็เหมือนกันเลยเนาะ
ใช่
ลืมไปไหน
แหมชอบเลขสามเลย ชอบเลขสามด้วย
ไม่พระ ไอ้งูยังไม่ตั้งเลยตั้งงูตัวนี้ เอาบ่วงมาตั้งกันแล้ว
อ๋อโอเค
บ่วงยังอยู่ในตู้อยู่เลย
นี่ไง
ใช่ใช่ มีสองลูกตั้งสอง
ผมมานอนคุณผมมาเมื่อคืนพระตีระฆังพอดีผมเลยแล้วผมจะจอดตรงนู้นผมก็เลยไปจอดตรงป่าช้าแล้วนอน
รอดได้แล้วเปิดเข้าผมมา ไม่เป็นไรหรอก เราไม่มาเรียกป้ามาเลย
อ่ะเดี๋ยวนะเนี่ยจอด จอดจอดอยู่ตรงนี้พระตีระฆังถ้าคุณเกิดผมไม่ถามถามว่าพระเดินมากี่โมงผมจะ จะไป
ใส่ใส่บาตร
พอดีหน้าร้านค้าเขาบอกว่าหลวงพ่อรอบาตรอยู่นี่ ก็เลยก็เลยมานี่เลย
ใส่ใส่พระมีวัดสองวัดมีวัดทุกวัดเขาเดิน เขาเดินแบ่งปันกันไป
ครับผมตีระฆังเห็นเคาะมาด้วยเมื่อคืน
ไปห้า ห้า
เฮ้ยแม่กระเป๋ามาเขาจะทำอะไรต่อเปล่ากระเป๋า